สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธล่ะครับ วันพุธที่สี่เนาะครับเนาะครับ วันพุธที่สี่ วันพุธที่สี่ธันวาคมครับ นี่เป็นวันพุธที่สี่ธันวาครับสำหรับวันจันทร์ก็ สำหรับลาวพัฒนาก็เป็นวันชาติของเพิ่นเนาะครับเพิ่นก็บ่ได้ออกตัวเลขมาครับ ครับเพิ่นบ่ได้ มีตัวเลขครับกับทั้งช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้คำนวณมาครับได้คำนวณมาปู่ขุนก็คำนวณมาคือกันครับ ครับเพิ่นว่ายืนยันครับยืนยันนอนยันแล้วครับสำหรับตัวเลขเอาเอาชุดเก่าครับ เป็นชุดเก่าเลยครับเด้อครับ ชุดงวดวันจันทร์ล่ะครับ วันที่สองนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สี่ล่ะครับครับมาออกวันที่สี่ครับสำหรับตัวเลขครับครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะครับแนวทางตัวเลขงามๆครับ ครับมาเบิ่ง ก็ได้ลงคลิปไปแล้วล่ะครับ มาเบิ่งครับมา สรุปตัวเลขครับตัวเลขก็ยืนยันว่าตัวเก่าครับยืนยันครับแน่นอนครับเอาชุดเก่าเลยครับ ชุดงวดวันจันทร์ล่ะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธครับ ครับสำหรับตัวเลขของปู่ขุน ครับ ก็ยืนยันนะครับเนาะปู่ยืนยันมาแล้วครับว่าเป็นมือวันจันทร์แหละครับเอาชุดวันจันทร์เลยครับ ครับสำหรับมือ มือนี้ครับมือนี้ครับปู่ให้มากครับเป็น บนรางครับสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขบนรางเนาะครับเนาะครับบนรางของปู่ครับ เลขวินศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้าครับศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้าครับ สำหรับตัวรูดของปู่ก็รูดศูนย์แหละครับ จับคู่มากับศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า แปดครับมีหกคู่ครับกลมเด่นศูนย์ เจ็ดครับ สามตัวกับกลมเด่นไปที่สอง ศูนย์ เจ็ดครับ สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ เจ็ดครับ สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ดอันนี้เป็นตัวเลขของปู่ขุนนะครับเด้อครับ กับวันจันทร์เขาเจ้าบ่ได้ออกเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขเล่า ก็มาเอาเอาชุดนี้ไปเลยเพิ่นว่าครับ ครับ อันนี้เป็นของปู่ขุน ปู่ขุนพารวยครับยืนยันตัวเก่าครับ ยืนยันชุดเก่าครับ ครับ มา ไปต่อครับอันนี้เป็นชุดของเซียนนอนหน้าครับ เซียนนอนหน้าก็ยืนยันตัวเก่าคือกันครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ เอาเป็นวันจันทร์คือเก่าครับ เพราะว่าวันจันทร์บ่ออกครับ ครับตัวรูดของปู่ ของปู่ขุนก็ผ่านไปแล้วครับ อันนี้เป็นของเซียนนอนหน้าครับ เซียนนอนหน้าลูดไปที่สามกับหนึ่งครับกลุ่มเด่นไปที่สามเด้อครับเด้อครับ ครับ ยืนยันแล้วครับยืนยันแน่นอนแล้วครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับ เพิ่นก็ให้มาสามกับหนึ่งแหละครับตัวรูดของเพิ่น เลขวิ่นของเพิ่นก็หนึ่งสามห้าหกครับหนึ่งสามห้าหกจับคู่มากับสามหนึ่งสามสี่ สามหกนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกครับรูดไปเลยครับเลขหนึ่งครับรูดหนึ่งครับ หนึ่งมากก็อยากหลายตัวในจักน้อยแต่ว่าเพิ่นเด่นไปที่สามครับ เลขสามตัวกับสามสี่หก หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งสี่แปดครับ ครับยืนยันเนาะครับเนาะเอาชุดเก่าเพิ่นว่าครับ เพราะว่า ตัวเลขงามๆแหละครับตัวเลขอันนี้เป็นของ เซียนนอนหน้าครับเซียนนอนหน้าครับตัวเลขของเพิ่นครับเลขน้อยๆครับเพิ่นว่าปล่อยเลยครับ ครับ ก็มาเบิ่งของเจใหญ่ล่ะครับที่นี่ครับ ชุดของเจใหญ่เนาะครับเนาะครับ นี่เป็นชุดของเจใหญ่ครับเจใหญ่เมืองทองครับ ทั้งหมดทั้งมวลครับครับเพิ่นกับเขาหมดสุก อาจารย์ล่ะครับ ครับนี่ชุดของเจใหญ่ครับเจใหญ่ลาวพัฒนาครับงวดประจำวันที่สี่ครับ วันพุธที่สี่ครับเพิ่นรูดไปที่ ห้ากับหกครับ หกแปดห้าหนึ่งครับอันนี้เป็นเลข อันนี้เป็นเลขวิ่นครับ ห้าหนึ่งห้าสี่ ห้าสี่ห้าหกหกหก หกสาม หกสองล่ะครับ ครับอันนี้เป็นเลขของเจใหญ่นะครับเด้อครับ ครับ ก็สำหรับตัวเลขก็มาใหม่มีครับ มาใหม่มีครับมาใหม่ครับสำหรับเลขครับเนาะครับเนาะ เป็นของเจ ลำไยไหมครับครับอันชุดนี้เป็นของลาวพัฒนาเจลำไยครับสูตรของหลานสาวเพิ่นครับ เพิ่นก็ดูสูตรของเมืองนอกครับ ตัวเลขงามๆเลยครับเด้อครับเอามาตอนมาฝากครับสำหรับ มาใหม่ครับ เจลำไยเนาะครับเนาะครับเจลำไยครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาแหละครับ ลาวพัฒนา ครับเพิ่นเพิ่งได้ส่งมาครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับตัวเลขครับนี่เพิ่นส่งมาครับ ตัวเลขงามๆเนาะครับเนาะครับก็สิเบิ่งไปนำกันครับ เอาลงพร้อมกับสรุปนี่แหละครับสำหรับตัวเลขของ เจใหญ่เด้อครับเด้อเจลำไยครับเจลำไยพารวยล่ะครับทั้งสองเพิ่นก็มีครับ อันนี้สูตรของหลานสาวเด้อครับเด้อครับหลานสาวของเมืองนอกครับ สูตรเด็ดๆเด่นๆเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับ ประจำวันที่สี่เนาะครับเนาะครับเจใหญ่ วันที่สี่ธันวาครับธันวาคมหกเจ็ดนะครับ ครับสำหรับเลขรูดครับ เก๋ลำไยเพิ่นรูดไปที่ รูดไปที่ห้ากับสามครับ เลขรูดครับเลขรูด วิ่งรูดห้ากับสามครับ ห้ากับสาม จับคู่มาครับ จับคู่มาก็มีหกคู่ครับ มีอยู่หกคู่ครับทั้งตัวเลขของเพิ่นจับคู่มาครับ ก็มีหาหนึ่งครับ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ครับห้าสี่ รูดหานะครับเด้อครับรูดหา หนึ่งสาม ก็หนึ่งสี่แหละครับ หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ห้าเก้า ห้าเก้า สามห้า ครับสามห้าอันนี้เป็นเลข ตัวสุดท้ายก็เป็นหนึ่งเก้าครับเพิ่นให้มาเจ็ดคู่ครับ หนึ่งเก้าครับ เพิ่นให้มา หนึ่งเก้านะครับเนาะครับ ครับนี่เป็น ครับนี่เป็นเลขสองตัวครับสองตัวบนตัวล่างก็ว่าไปครับสำหรับตัวเลขของ เจ๊ลำไยครับเจ๊ลำไยพารวยครับ ครับมาเบิ่งเลขสามตัวเพิ่นจับมาตัวใดแน่ครับ เลขสามตัวเจ๊ลำไยเพิ่นจับไปที่ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้า ครับ แล้วก็หนึ่งสามห้า หนึ่งสาม ห้า หนึ่งหนึ่งสามครับหนึ่งหนึ่งสาม งามครับสำหรับตัวเลขนี่ครับ สามห้าเก้า ครับ ครับนี่เป็นตัวเลขครับ ของเมืองนอกพุ่นละครับเลขหลานสาวเกลำไยเนาะครับเนาะครับเป็นสูตร ลับโดยเฉพาะสำหรับลาวพัฒนาครับ ของเกลำไยครับเกลำไยเนาะครับเนาะครับ เก๋ใหญ่ครับ เก๋ใหญ่พารวยทางช่องเพิ่นครับ ช่องเพิ่นก็มีเนาะครับเนาะเก๋ใหญ่พารวยครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับกลมเด่นไปที่ เลขรูด อันนี้เป็นลาวครับประจำวันที่สี่เนาะครับเนาะครับเลขรูด รูดไปที่ห้ากับสามกลมเด่นห้าครับ กลมเด่นมีสองกลมห้าหนึ่ง ครับกลมเด่นสองตัวห้าหนึ่ง กับห้าสามสามห้าล่ะครับ เลขสามตัวเพิ่นเก่งไปที่หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้าเด้อครับเด้อครับเอา เอาไปโชคไปมันไปลำไปรวยเอาแคปหน้าจอไว้ครับมื้อแลงนะครับเนาะครับสองทุ่มครึ่ง อันนี้มาใหม่ล่ะครับชุดใหม่ของเพิ่นครับเต็มๆลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้มักผู้คัดกับพานล่ะครับ ทางช่องก็เสนอเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับตัวเลขงามๆครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุขุสุขคนครับขอให้ เอฟ ซี สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับ พอกันไว้คลิปหน้าเนาะครับเนาะคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ